ผบก ผบกตชดภาค2
สรุปเป็นผู้
มันเป็นความผิดตัวดอกมันความผิดผู้ที่มาบอก
ครับ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณกองคือ แต่มันไม่ซัดทอด
พจวนะ
ตั้ง
ก็อะไร
อ๋อแต่นก
งั้นนะครับ
พี่ต้องลองด้วยนะมันใช่จริง
เองเนี่ยกันพี่
พอถอเขามาเก็บไปแล้วเขาตรวจแล้วเอาสารตรวจ
ก็ใช่ดิ
ชัดเจนนะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ในแพ็คเอาทุกถุงใช่ไหมคะรอง
ก็ผมไม่มีเนี่ย มา
มา
หมดเลยมาหมดเลย
ตำรวจตระเวนชายแดน นะครับกองกับการสืบ กองกำลังทหารพราน แล้วก็ ปกครองนะครับ จากการสืบสวนทางลับนะครับ ว่าจะมีการ ลักลอบ จำหน่ายยาเสพติดนั่นคือยา นะครับแล้วก็จับของกลางได้ 10 กิโลกรัมนะครับ ราคากิโลกรัมละประมาณ 340,000 บาทนะครับ 10 กิโลกรัมก็รวมประมาณ 3,400,000 บาท นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ทำสงครามกับยาเสพติด นะครับ ที่จะปราบปรามให้จริงจัง นะครับ เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ ตามแนวชายแดนนะครับ ซึ่ง ทางจังหวัดเลยนะครับตำรวจภูธรจังหวัดเลยรับผิดชอบแนวชายแดน ประมาณ100 กว่ากิโลเมตรนะครับนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับทางกองกำกับสืบและก็กองกำลังการร่วมที่เราบูรณาการนะ ตอนนี้ก็ สืบสวนหาข่าวทางลับนะฮะตลอดแนวชายแดน นะครับ โดยร่วมกับบูรณาการทั้ง อย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับนะฮะ แล้วก็ให้ทำการ ออกตรวจนะครับ เปลี่ยนผันกันออกตรวจนะครับ ตามแนวชายแดนแนว ชาวลาวครับ
เป็นผู้รับจ้างหรือว่าเป็นผู้ ขนส่งครับ
เป็นผู้รับจ้างครับ กำลังสืบสวนนะครับที่ร่วมกันโดยท่านผู้กำกับการสืบนะครับนะได้สืบสวนหาข่าวมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเคสนี้เราได้ทำการสืบสวนมาประมาณ2 เดือนครับนะ กว่าจะทำการจับกุมได้นะครับนะซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับ ทางหน่วยกำลังของพวกเรานะครับ ที่ได้บูรณาการกันเต็มที่นะครับ เรียกไอถูกต้องนะครับนะ ครับ ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ ในนี้นะฮะเหมือนกันหมดนะครับครับ
ว่ามันน่าจะไม่กล้าขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันเสียหาย
คือตัวนี้นี่เป็นเกรดดีที่สุด ในบรรดายี่ห้อยาไอซ์คือตาน้ำเต้าแล้วก็มีดาว5ดวง ดาวสีแดงๆเนี่ย5ดวง ครับ
1 2 3 4 5
ดาว5ดวงนี่คือถือมาตรฐานสูงสุดในและก็ราคาก็จะแพงที่สุด ถ้าคิดเป็นเกรดนี้ราคาแต่ถ้ามันตัวอื่นมันก็จะมี3ดาว จะมี3
ที่ชุดให้อยู่รอแป๊บนึง ครับ ซ้อมมือนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
บางยี่ห้อก็จะมีถุงสีชมพูเดี๋ยวนี้มีถุงสีชมพู มาด้วย2ถุง
นี่ผมถามเป็นความรู้นะ
ครับ
คาดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมาจากเวียดนาม
มันน่าจะมาจาก พม่า
พม่าไอ้แถวไอ้ชนกลุ่มน้อยเลยครับแต่
ทีนี้มันข้ามทางภาคเหนือไม่ได้ครับ
ฮะ
เพราะทางเหนือนี่คือมันมีเครื่องสแกนแล้วมันเป็นชัยภูมิมันเป็นภูเขาครับชัยภูมิเป็นภูเขาพอลงมาปุ๊บมันโดนด่าน เข้าไม่ได้ก็ต้องทะลักมาอีสานเพราะว่า
อีสานจะง่ายกว่า
อีสานข้ามมาถนนมันเชื่อมหากันหมด
ใช่
ก็สามารถที่จะไปได้ทุกที่ครับ
ง่ายกว่า
ตอนนี้เนี่ยคือจะสังเกตว่าจะจับได้เยอะแถว
ที่เราบอกว่ามูลค่ามันเท่าไหร่
3,400,000 บาท
3,400,000 ถ้า
ครับเพราะว่า
ว่าส่ง
หรือไม่เกี่ยว
มาจากฝั่งพม่าจะเป็นเหมือนอาหารปลา